สวัสดีค่ะ ใครไม่ชา นาตาชา ดิฉัน นาตาชา รอมอ ตรงนู้นก็มี ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ไงคะ เจอตัวการแล้ว รู้ไหมคะควันบุหรี่มือสามเป็นอันตรายโดยเฉพาะกับเบบีอย่างน้อง ควันบุหรี่มือสามคือร่องรอยของสารพิษที่ตกค้างจากการสูบบุหรี่ ซึ่งจะติดอยู่ตามสิ่งของต่างๆ โต๊ะ เบาะ พรม ผ้าม่าน ตุ๊กตา หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้า ผิวหนัง เส้นผม เวลาที่เด็กสัมผัสสิ่งของต่างๆ หรือสัมผัสกับคนที่สูบ เด็กก็จะได้รับสารพิษไปด้วย เด็กสามารถรับฝุ่นควันจากบุหรี่มือสามได้เป็น 2 เท่าของผู้ใหญ่ และรับสารพิษมากกว่าผู้ใหญ่ถึง 20 เท่า เสี่ยงต่อการเป็นโรคทางเดินหายใจ และเป็นมะเร็งได้ในอนาคตค่ะ อันตราย เลิกเถอะนะคะ ใครไม่ชา นาตาชา นาตาชา รอมออฟ เลิกบุหรี่โทร 1600 โทรฟรี สวัสดีค่ะ โอ๊ย <laughs>